สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคลิปนี้แอดกสิมาสรุปชุดบนให้เนาะจากงวดที่แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านก็ว่า ต้องการตัวนี้ตัวแบบนี้มันก็จิ มันก็ต้องลงคลิปลงหยังให้เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว สูตรร่วมร่วมสูตรเด่นมันในเจ็ดกับแปดผลที่ออก เก้าเจ็ดแปดแต่แอดมาวงให้ไม่เขียนให้มัน สูตรแปดเจ็ดเนาะ นี่ก็มามาตามนี้เก้าเจ็ดแปด แอดเขียนห้าแปดหกแปด บ่ได้ใส่เจ็ดแปดเนาะ นี่ก็แอดได้ร่วมมาทั้ง หลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ไปปัก หลักเป็นสูตรเด่น ไปลงเป็นสูตรเด่นแล้วก็จะมัดร่วม แยกมาเป็นหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็สิตัดให้เป็น ให้มันเหลือหน่อยตัวลงนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็น สิบ สิบหน่วยบนสิบหน่วยบนนี่ก็ อันนี้เป็นหลักร้อยหลักยัง อันนี้ก็ได้ลงไปให้ก้อนหนานี่เนาะ เอามาเบิ่งว่ามันจีตัวใดมันจี ตัวเน้นอันนี้ก็แอดได้ลงไปให้ไปก้อนหนานี่แล้วเป็น อันนี้มาครบล่าง เนาะนี่ก็เป็นสิบหน่วยบนสิบหน่วยบน นี่ก็เป็นสิบหน่วยบน อันนี้ หน่วยบนไปหลักสิบ ก็เฮาก็มาตามไม่ มันก็ได้ตัวเก่า นี่ ได้ตัวเก่า เบิ่งมันสิได้ตัวใดแอดจะมัดรวมมาให้ มัดรวมมาให้ตัวรวม หลายแท้โอ้ หลายเป็นกระพืดเป็นกระตักกระตักอัดแน่นมาเลยบัดนี้อ๋อ ก็ใส่มาเต็มแม็ก เต็มสูตร ทุกสูตรมัดรวมมาให้แล้ว ก็สิมารวมในนี่เนาะเดี๋ยวสิบอกให้มันตัวใด ได้หน่อยได้หลาย ตัวใดหน่อยตัวใดหลายเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เอาเบิ่งในส่วน ตัวใดมันหลายที่สุดนะ ตัวใดมันหลายที่สุด นับรวมทุกส่วนมันก็สิใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันหมดแล้วมันก็สิไปที่ เก่าจะมีหลายยี่สิบสูตร ตัวรองลงมาสิบแปดสูตรก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สิบหกสูตรมันก็สิมีหลายอยู่ ห้านี่ก็ สิบห้าสูตร เอายี่สิบกับสิบแปดกับสิบหกเนาะ ตัวเด่นไปที่ ยี่สิบสูตรไปที่เก้า แล้วก็ ห้า แปด แล้วก็หนึ่ง ตามลำดับเนาะ มันก็จะมีอยู่สามตัวนี้ ที่เด่นที่สุดนี่ ยี่สิบ สิบแปด ตัวตัวนี้ครับก็จะมาเป็นตัวรองมันก็จะเด่นไปที่ตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบ เดี๋ยวสิมาว่างให้นะ วันนี้มาเบิ่งหลักหลักร้อย หลักร้อย อยากสิตัดออกให้ ตัดหลักร้อย ตัดหลักร้อยบัดนี้บัดนี้ เอามาเบิ่งหลักร้อยเนาะ หลักร้อยบัดนี้มาเฮามาเบิ่งหลักร้อย บัดนี้ หามีหาสูตรมันบ่ ตัวนี้ก็ตัดบ่ออกอีก ก็ไปที่หาเนาะมันมีหลายสูตรไปที่หา ตัวรองลงมาก็จะไปที่หนึ่งนี่มันมีหลายสูตรเอาที่ หนึ่งเด้อ หลักร้อย อันนี้เอาไว้เป็นตัวรองเนาะ เราก็สิมาเทียบตัวที่มันหลายนี่ เอาเข้าใจเนาะ บาดนี้เรามาเบิ่งหลักสิบ ตัวนี้มันก็หลายตัวนี้มันก็หลายเนาะแปดกับเก้านี่ มันหลาย หลายเท่าๆกันกับห้า แต่เราสิไปตัดออกตัวนี้ก็สิบสูตรมันก็หลายคือกัน เรามาตัดหลักสิบ นี่ บาดนี้แปดกับสิบกับศูนย์ หลักสิบ มันเหลือสิบสูตรก็ไปที่ห้า มันก็จะมาสัมพันธ์กับตัวนี้ แล้วก็ หกแล้วก็เจ็ด สามนี่ก็จะไว้ตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นที่สุดก็สิไปที่ห้า มาตัวนี้ตัวนี้ เนาะ หลักสิบเหลือเท่านี้ บัดนี้เรามาเบิ่งหลักหน่วย หลักหน่วย พอๆกันมีแต่ แปดเก้าสิบ บัดนี้ เราก็สิมาตัด เราก็สิมาตัดออก ตัดออกในตำแหน่งหลักหน่วย สอง สาม ห้า เจ็ด เท่ากับ แปดกับเก้ามันเคยมาอยู่นี่ นี่แปดกับเก้าสิมาอยู่นี่เนาะ แล้วก็ไปแปด เก้าหนึ่ง ไปที่ แปด เก้า แล้วก็หนึ่ง บาดนี้เรามามาจับคู่เด่นเนาะ แปดเก้าหนึ่ง อันนี้ว่ามาจับคู่เด่น เก้านี่มันหลายที่สุดมันมัน เก้ามันหลายที่สุด ยี่สิบสูตร บัดนี้เรามาตั้งหลัก หลักสิบมันสิบสามสูตรแต่มันติดดับบัดนี้มันก็จะมาเหลืออยู่ตำแหน่งหลักหน่วย หลักร้อยติดดับแล้วหลักสิบติดดับไปแล้วมันก็จะเหลืออยู่หลักหน่วยไปที่ ห้าเก้านะเป็นคู่เด่นก่อน ห้าเก้า แล้วก็ หกเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า ตัวที่เหลือนี่อีกตัวน้อยลงมาก็จะไปที่ สาม เก้าเนาะ สามเก้า บาดนี้ แปดกับเก้ามันมานำกันบ่ได้เนาะเพราะว่ามันหลายมันหลายสูตร คือกันเท่ากันแต่ว่ามันมันบ่มานำกันมันก็จะมาเป็นตัวรองในตำแหน่งหลักสิบนี่ตามนี้เข้าใจเนาะ บัดนี้มาเบิ่ง ตำแหน่งหลักหน่วย มันจะเหลือ แปดเก้า แล้วก็หกแล้วก็หนึ่ง หาเก้าไปแล้วเนาะบัดนี้เราก็จะมาใส่ตัวที่ ห้าแปด แล้วก็ หาเก้าไปแล้วเนาะบัดนี้ไปที่ ห้าหนึ่ง ตัวที่มันเหลือ ห้าสี่ แล้วก็ห้าหก วันนี้ไปหก ไปที่หกสี่ หกเก้าไปแล้ว หกหนึ่ง หก หกสี่หกหนึ่ง หกหก มาอยู่บ่ แล้วก็ หกศูนย์ วันนี้ถ้าไปเจ็ด ไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดศูนย์ อันนี้เป็นในตำแหน่ง จุดร่องนะพี่น้องนะ คู่ร่อง อาจจะมากคู่ร่องก็ได้พี่น้องคู่เด่นกันตามเนี่ยว่าไปตามสูตรนะพี่น้องนะ วันนี้มาจัดสามตัวมั้ง สามตัวไปที่ ห้า ห้าเก้า แล้วก็ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก เก้า แล้วก็ ห้า เจ็ด เก้า ก็หนึ่ง เจ็ด เก้านี่กูเล่นซ้ำนี้เนาะ ตัวนี้ ถ้าพี่น้องจะเอาใส่ก็เอาห้า ใส่เด้อ ที่ตัวไหนล่ะ หนึ่ง สามเก้า ห้า สามเก้า จุดสามตัวมีเท่านี้ นี่คู่เด่นหนึ่งสองสามสี่หลายตัวหรอก นี่เข้าใจอยู่เนาะหลักร้อยไปหากับหนึ่งนะ หากับหนึ่ง ผู้เด่นเดี๋ยวเขียนให้คนเดี๋ยวสิ ว่ามัน หากับเก้าเนาะ ห้า แปดเก้า พอมันทอกันสองตัวนี้เนาะห้าแปดเก้า อันนี้ยก ให้ ไปที ให้เครดิตไปทีหลักร้อยเนาะ นี่เพื่อ หลักสิบเนี่ยมันเอาอยู่ฮะเทียมมันมาหาแปดเก้านี่จะว่าพอเขียนให้อีกละเนาะ นี่เป็นตัวนี้นะ เด่นไปที่เก้า นี่ เป็นชุดสรุปชุดบนเอา ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ